ไงใช่ไหมคะอ่ะมาที่เรื่องราวน่ายินดีของน้องๆ เอ เอฟ เราบ้างดีกว่านะคะ คุณต้นกับคุณบอส
ครับ
วันนี้เดินทางไปรับแล้วนะคะ รางวัลจากการแข่งขัน
อืม
True Academy Fantasia นะที่ที่จบไปเมื่อเดือนกันยายนนี้เองค่ะ
อื มได้รถ ครับ
น่าชื่นตาบานกันทั้งสองหนุ่มนะคะ แห่งบ้าน AF เจ็ด ค่ะ หนุ่มต้นณัฐวัฒน์และก็บอสธนบัตรนะคะแหมชอบชื่อจัง ที่วันนี้
ชื่อธนบัตรเออ
ที่วันนี้เดินทางมารับรางวัลรถยนต์จากการแข่งขัน True Academy Fantasia ค่ะ โดยมีคุณทิติตนะคะ นันทพัฒน์สิริ ผู้บริหาร True Vision เป็นผู้มอบ ซึ่งต้นนันทณัฐวัฒน์เนี่ยรองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง ได้รับรถยนต์ Toyota Camry ค่ะ ส่วนบอสธนบัตรรองชนะเลิศอันดับที่ สอง ได้ Toyota Corolla Altis
ก็
เออดีใจ
ดีใจครับ <chuckles>
<laughs> ดีใจมากครับได้รถรถสวยมากเลยฮะ แล้วก็เลือกสีตรงกับน้องบอสเลยสีดำทั้งคู่นะฮะอ่าของผมขับเป็นครับผมอายุ
ใช่สีดำเหมือนกันครับผมก็
สิบเก้าแล้วฮะก็ก็ขับได้
แล้วบอสอะ
บอสครับ อายุยังไม่ถึงครับผม <chuckles> เพิ่ง
อืม
สิบหก เอง
แล้วจะให้ใครขับ
ให้ ให้แม่ครับผม
ผมก็คงแบ่งๆกับแม่ขับมาฮะรถน่าขับมากเลย
ได้รถใหม่ขับแล้วนี่จะให้ใครนั่งเป็นคนแรกเลยคะ
เออ
แน่นอนนี่แหละครับ
พ่อแม่ครับ
<laughs> พ่อแม่เนี่ยเขารออยู่ไม่ให้นั่งได้ไง
เนี่ยมายืนรอรับแล้วครับ
ก็อยากจะขอบคุณ True Vision นะฮะที่มอบรถสวยๆให้เรานะฮะแล้วก็อ่าอันนี้เป็นรถรางวัลของพวกเราเองที่แบบเราอยู่ในบ้าน
ใช่ ใช่
เอ เอฟ แล้วก็ฝ่าอุปสรรคขวากหนามมาจนได้รางวัลคันนี้มานะฮะ
ก็อย่ามัวแต่หลงไหลกับการขับรถป้ายแดง จนลืมการขับขี่แบบปลอดภัยไม่ประมาทนะครับ ต้นและบอสครับ
หนึ่งสองสาม